ที่นี่คือวัด ดอยสวรรค์ทับไฮนะครับ ซึ่งหลวงปู่คำปนกันตะวันโนเป็นเจ้าอาวาสครับ เพิ่นอยู่กันสององค์นะครับ อยู่บนสันเขา สันภูเก้านะครับ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ท่านผู้ใดที่อยากจะมาปลีกวิเวก หรือหลบภาวนาก็ขึ้นมาได้นะครับหลวงปู่ท่านอนุญาต ให้ญาติให้โยมให้พระครูบาอาจารย์ขึ้นมาปฏิบัติธรรมได้นะครับ ซึ่งเดือนหนึ่ง จะไม่มีผู้คนขึ้นมาเลยนะครับ น้อยมากที่ว่าจะมี ผู้คนหรือญาติโยมขึ้นมารบกวน เดือนหนึ่งอาจจะมีคนขึ้นมาประมาณสักหนึ่งครั้งได้นะครับ ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เก่าแก่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยเก่านะครับ ซึ่งจะมีกุฏิร้างๆเก่าๆอยู่ประมาณ6-7หลังนะครับ เก่าเล็กๆ สร้างไว้เมื่อหลาย สิบปีแล้วครับ ซึ่งหลวงปู่คำปนได้มาอยู่ที่นี่ประมาณสัก21-22ปีแล้วนะครับ ไม่มีไฟฟ้า แต่กุฏิเก่าๆ ห้างๆ เชิญชมบรรยากาศ อันสวยงาม และวิเวกก่อนได้นะครับ หน้าผาครับหน้าผา หน้าผายาวประมาณสัก 4-5 โล แต่หน้าผาล้วนๆเลย บรรยากาศดีวิวดีครับ เก่า ครับ งูทองคำก็มีนะครับ
พญานาคทองคำ
พญานาคทองคำ
พญานาคไม่เขียวนั่น
งูทองคำ
พญานาคทองคำ
พญานาคทองคำ โอ้ พญานาคหาดูยากครับ
สีทองคำเนี่ยหาดู
สีทองคำหาดูยากมาก งูนะครับ สีเหลืองเหลืองทอง คืองามแท้ โอ้ เพิ่นก็ให้ทายเนาะ โอ้ ถ่ายดีจัง สวยสวย โอ้ ที่เป็นที่พักผ่อนเลยเนาะครับ ปฏิบัติธรรมเงียบสงบ แต่ก่อนผมก็มาพักอยู่กุฏินี่แหละพ่อ
อ๋อ เคยบวชอยู่นี่บ่ครับ
ครับ บวชอยู่วัดถ้ำตาหาย
อ๋อ
ครับ มาอยู่กับเพิ่น เพิ่นแล้วบอกให้บวช ก็ขึ้นมาเลยครับ
เนี่ย
ขึ้นมาอยู่กับเพิ่น มาเฮ็ดทางเฮ็ดถนนให้เพิ่นครับ
ว่า
ครับ
เจ้าอยู่ไส บ้านทางใด
อยู่อุดรครับ อุดรขึ้นมาเรื่อยพ่อ ครับ ครับ ขึ้น แม่นพ่อ ที่ว่าอันนี้เอามาเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นละพ่อ เฮ็ดอัน หาปัจจัยมาเฮ็ดศาลาให้เพิ่นนี่แหละครับ เฮ็ดโรงครัว เฮ็ดถนนครับ อยู่กับเพิ่น เพิ่นมีหยังเพิ่นก็โทรหาครับ